สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KamiBlue 48 นะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะ เราจะมา unbox photo book นะคะ ของงาน General Election ครั้งที่ 2 ของ BNK48 นะคะ จะได้น้องฟอร์จูนหรือเปล่านะ มันจะขึ้นลำดับเลขขึ้นมา อยู่ตรงมุมขวาบนเนี่ยค่ะมาลุ้นลำดับเลขกันดีกว่า เฮ้ย 37 Oh my god เราได้น้องฟอร์จูนลำดับที่ 37 เยี่ยมมากเลยค่ะ เย้ happy ค่ะมาดูใกล้ๆกันเนาะ เนี่ยลำดับที่ 37 เนาะ เย้ ฟอร์จูนค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะน้องฟอร์จูนนะคะ มาอยู่ในคอลเลกชันของเรานะคะ ก็เป็นรูปน้อง Fortune CGM48 รูปแรกที่ทางช่องของเราเปิดเจอเลย ต่อไปก็ next girl มาแล้ว ในนี้ก็จะมีโอชิของเรานะคะ น้องฟอร์จูนนั่นเอง น้องฟอร์จูนอยู่ตรงกลางนี่ อันนี้น้องฟอร์จูนของเรานะคะและนี่น้องฟอร์จูนค่ะ สวยจัง เดี๋ยวเรามาอ่านของน้องฟอร์จูนกันดีกว่า น้องฟอร์จูนอันดับที่ 37 นะคะ 2,370 คะแนนนะ ถ้าถอยคือจบกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหางานทำซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำหนูเลยต้องไปต่อ ถ้าวันไหนไม่ไหว อยากให้ตัวเองจำไว้ว่าก็ต้องไปให้ไหวอยู่ดี ท้อได้แต่ห้ามถอยเด็ดขาดถอยเมื่อไหร่ทุกอย่าง restart อีกรอบ หนูไม่อยากเหนื่อยแล้ว เพราะเคยพลาดจากการออดิชั่นในหลาย ๆ สนาม ฟอร์จูนจึงอยู่กับการตั้งคำถามถึงตัวเองซ้ำ ๆ ว่ายังไม่ดีพอหรอ แต่เพราะเห็นว่ายิ่งตั้งคำถามไปก็มีแต่จะทำร้ายจิตใจตัวเองเปล่า ๆ สุดท้ายเธอจึงเลือกมุ่งหน้าต่อสำหรับ Fortune CGM48 เปรียบเสมือนการเดิมพันครั้งใหญ่ เพราะไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางที่ต้องเสียสละอะไรไปมากมาย แต่เพราะฟอร์จูนไม่อาจจะถอยหลังได้อีกแล้ว คำถามที่มีกับตัวเอง หนูเริ่มออดิชั่นศิลปินไอดอลมาตั้งแต่อายุ 16 ตอนนี้อายุ 20 ไปมาหลายสนามมากๆ แต่ก็ไม่เคยติดเลย มากจนมันเริ่มจะบั่นทอน ความคิดจะถาโถมเข้ามาว่าเราไม่เหมาะหรอ หนูจะมีคติประจำใจอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราไม่ได้งานไหน คงเป็นเพราะเบื้องบนเขาเห็นว่าเรายังไม่เหมาะกับงานนี้ ยังมีงานที่ดีกว่ารอเราอยู่ มันเลยเป็นแรงที่คอยผลักดันให้เราจนถึงทุกวันนี้ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดี มันไม่ได้แปลว่าแฟนคลับไม่ได้รักคุณ หนูเคยเป็นแฟนคลับติดตามรุ่นพี่ BNK48 มาก่อน หนูเลยเข้าใจในมุมของแฟนคลับมากๆ ว่าเราอยากให้ member ที่เราชอบ ได้ไปถึงจุดที่ควรจะได้ พอปีนี้เราได้มาเป็น member และได้ลงเลือกตั้ง พอประกาศผลด่วนรอบ 2 แล้วเห็นว่ามีชื่อหนูอยู่อันดับที่ 41 น้ำตาไหลเลย มันเกินคาดมากๆ ไม่คิดว่าจะมีคนรักเราขนาดนี้ อยากขอบคุณมากๆ และต่อให้อันดับร่วงหรือขึ้น หนูโอเคหมด เพราะหนูรู้ว่าเขาพยายามเพื่อเรา แค่นี้ก็พอแล้ว มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดี มันไม่ได้แปลว่าแฟนคลับไม่ได้รักคุณ นี่น้องฟอร์จูน น้องฟอร์จูน Read to My Mind ค่ะ นี่ น้องฟอร์จูนนะ น้องฟอร์จูนพันธิตาคุณทวีนะคะ CGM48 ทีมเทนนีนะ ที่ฟอร์จูนเลือกใส่ชุดหวานๆบนโปสเตอร์เพราะต้องการสื่อสารว่าฟอร์จูนไม่ได้มีแต่ด้านเท่ๆที่ทุกคนเห็นอย่างเดียว จริงๆ เธอมีความหวานและเป็นได้ทุกแบบ แต่สิ่งที่มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงคือคุกกี้ในมือเปรียบเสมือนแฟนคลับ ที่ฟอร์จูนจะโอบอุ้มและประคับประคองทุกคนเอาไว้ ส่วนด้านล่างจะเห็นฟอร์จูนตัวเล็กๆ ยืนอยู่ โดยที่ด้านหลังเป็นคำทำนายจากฟอร์จูนคุกกี้ที่เป็นคำขอบคุณต่อแฟนคลับ ทุกคนสำหรับงาน General Election ครั้งนี้นั่นเองค่ะ เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแล้วก็เปิดรูปสุ่มนะคะ จากหนังสือ photobook งาน General Election ครั้งที่ 2 ในซิงเกิลเซมบัสึ General Election นั่นเอง วันนี้ไปก่อนแล้ว happy มากๆเลย bye ค่ะ